สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอยวอลเลย์คลิปนี้ก็ยังคงมาดูความปังของสาวไทยของเราครับ นักตบลูกยางสาวไทยของเรา ก็ถือว่าเป็นทีมระดับโลกที่ได้ไปโลดเล่นในระดับโลกแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ย่อมมีคนรู้จักเป็นธรรมดาครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงความฮอตของแนนทัดดาวนึกแจ้งครับ บอลเร็วคนเก่งของเราที่หลังจากน้องๆเมียนมาได้มีการขอถ่ายภาพกันแล้ว เมื่อเดินออกมาจากสนาม หนุ่มๆก็มีการขอแนนถ่ายภาพด้วยครับ น่ารักมากๆเลยครับ งานนี้หนุ่มๆก็คงจะมีตะลึงในความสวยของแนนกันบ้างล่ะครับ ถึงกับมีการเหลือบตามองแนนด้วย เมื่อแนนกำลังเดินผ่านไป นี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของนักตบลูกยางสาวไทยของเราครับ เป็นทีมระดับโลกที่ตอนนี้ถือว่ามีชื่อเสียงที่มาพร้อมกับความสามารถทำให้เราได้เห็นโมเมนต์แบบนี้อยู่เสมอครับ ดีต่อใจมากๆเลยครับสาวไทย